สวัสดีครับ เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Insaniquarium ภาค Deluxe นะฮะ เป็นเกมที่ port มาจากเกม Flash ลงมาใน Steam นะครับ เป็นเกมเก่าน่าจะยุคเดียวกันกับเกม Plants versus. Zombies ภาคแรกที่เป็นเกม Flash เหมือนกันนะฮะ จากค่ายเดียวกันนะครับ PopCap คือเกมนี้นะฮะจริงๆ ผมอาจจะเคยเล่นแล้วนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าผมสงสัยว่า point ของมันคืออะไรนะครับ ผมจำไม่ได้ คือมันเป็นการเลี้ยงปลาในตู้ปลาแล้วยังไงต่อ เลี้ยงเพื่อไปสู้กับใคร เป้าหมายสุดท้ายคืออะไรนะฮะ อันแรกเขาบอกให้อาหารปลานะครับ อันนี้จำได้กดคลิกเพื่อให้อาหาร สู้กับเอเลี่ยน คลิกที่เอเลี่ยนนะฮะ แล้วก็เก็บสะสมไข่ เพื่อ up level สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ เสียงเอฟเฟกต์อย่างดัง กินสิอ่ะฮะ ขอบคุณมาก นึกว่าจะเสียเปล่า อืม ตัวใหญ่ขึ้น อีกตัวหนึ่งคือหนึ่งร้อย เลี้ยงปลาไปเรื่อยๆ เพื่ออะไรเก็บเหรียญ ปลาให้เหรียญกับเรา เพื่อเอาเงินมาซื้อปลาตัวใหม่ อาหารกดทีละห้าบาทใช่ไหม อ่าอ่าโอเค ร้อยหนึ่งมา หิวไหม หิว อีกตัวหนึ่งก็หิว หิวใช่ไหม ถ้าให้อาหารไม่ทันก็คือปลาตาย ซื้อไข่นะครับ บังคับซื้อด้วย ปลาเริ่มโตเต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ลงมากินดิ เปลืองนะน่ะห้าบาท โอ้ ว่ายน้ำให้มันเร็วๆหน่อย นี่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  เหรียญทอง อ๋อ ตัวใหญ่ได้เหรียญทอง เหรียญทองกี่บาท เอ่อสามสิบห้า ใช่ไหม ถ้าบวกเลขไม่ผิด สามสิบห้า อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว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 แกจะมาหิวพร้อมกันทำไมเนี่ย ซื้อให้เต็มใบก่อน อ๋อ นี่คือ point ของมันใช่ไหม เราต้องแยกประสาทให้ได้ ให้อาหารปลาเก็บเหรียญ อัปเกรด ตู้ที่หนึ่งขีดสองแสดงว่าคือต้องเล่นให้ผ่านไปเรื่อยๆ ความยากของแต่ละตู้ไม่เหมือนกัน เอเลี่ยนกำลังจะมาที่ตู้ปลาของเรา จัดการเขาด้วยอาวุธปืนเลเซอร์ซะ มามามา อ๋อ เป็นตัวขัดขวางในการให้อาหารใช่ไหม มาดิ มาเลย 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 เออ นี่เป็นไง ให้เพชรด้วยหนึ่งเม็ด โอเค ใครหิวก็กินซะ มา อัปเกรด อ๋อ เป็นอาหารเม็ด กินแล้วอิ่มนานใช่ไหม หรือว่าโตเร็ว หิวก็กินซะ หิวก็กินซะ มาอีกแล้ว อ่ะ ซื้ออันนี้ก่อน ซื้ออันนี้ ไม่ได้สู้เลยใช่ไหม <laughs> เอ่อ หอย เป็นตัวสร้างเงินเหมือนกันนะฮะ เจ้าหอยนะครับ นี่ แสดงว่าเป็นบางเวลา ได้แล้ว สามร้อยเลยเหรอ โอ้ ได้อยู่ เฮ้ย กินกินกิน เพื่อนหิวก่อน อย่าแย่งเพื่อนดิ ตามลำดับได้ไหมใครหิวก่อนหิวหลัง คุยกันให้ดีก่อน อืมมาแล้ว มาแล้ว เออ ปลา น้องปลาหายไปตัวหนึ่ง เอเลี่ยนกิน วันหลังถ้าเกิดเอเลี่ยนมาไปอยู่แถวๆอื่นสิ ไปอยู่ใกล้เอเลี่ยนทำไม กินกันไม่ทันแล้วสิ มาเลย เอเลี่ยน มาดิ มาดิ อยู่ไหน อยู่ไหน อืม รัวแล้ว โอ้โห ไปตัวหนึ่ง ไปหนึ่งมาอีกห้าอะ ไม่ต้องห่วง เงินเยอะ ปลาอะไรไม่รู้ มันจะกินตัวอื่นไหมอะ มาสิ เอาไม่กินอาหารเหรอ เอาจะแบบทำไมไม่กินน่ะ อัปเกรดปืนก่อน อัปเกรดปืนก่อน มาดิ อืม รู้เรื่อง รู้เรื่อง อย่าอู้ครับ อย่าอู้ครับ มาอีกแล้ว ไม่ต้องมาเลย Swordfish สู้กับเอเลี่ยนได้นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่กินฮะ อ๋อ หรือว่ากินลูกปลาตัวเล็ก หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดู น่าจะกินตัวเล็กแน่เลย คือเราต้องปล่อยตัวเล็กออกมาให้เขากิน หอยทากไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะ เดินช้ามาก เห็นเหรียญก็เก็บหน่อยสิเฮ้ย อืม เอเลี่ยนอะไร เอเลี่ยนอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห สองตัว โอ้โห น้องปลาเราสองตัว อืม ลุย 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 โอ้ย ไปแล้วหนึ่ง เออ เสียปลาไปหนึ่งตัว คือมันไม่จำกัดใช่ไหมได้กี่ตัว มันได้เต็มตู้เลยใช่ไหมเนี่ย เออ ตามลำดับครับ ใครหิวกินก่อนครับ ใครหิวกินก่อน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เอาตัวนี้มา กินตัวเล็กหรือเปล่า อยากรู้ มีตัวเล็กอยู่ นายหิวนายกินได้เลย ใช่ไหม ใช่ไหม จริงด้วย ว่าแล้ว คลิกเงินไม่ทันแล้วเนี่ย มาอีก มาอีก ตัวเล็กมา ตัวเล็กมา เป็นอาหาร สู้ สู้ อืม โดนไปกี่ตัวเมื่อกี้ <laughs> เริ่มคลิกไม่ทัน เริ่มเมื่อยนิ้ว เริ่มเมื่อยนิ้วแล้วฮะ หอยทากก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย ช้ามาก สี่พันอ่ะ ซื้อไป อ่ะฮะ โอเค สามพัน เรียบร้อย โอ้ยเมื่อยนิ้วมาก ยิ่งเลี้ยงเยอะยิ่งเมื่อยนิ้ว ใช้ auto click ได้ไหมเนี่ย Mama fish อ๋อ คลอดลูกเองได้ฮะ ให้ปลาเองครับ ให้เลือกเหรอ สามอัน เอาตัวนี้มาลองก่อน <laughs> จะคลอดลูกแล้ว จะคลอดลูกแล้ว คุณแม่จะคลอดลูกแล้ว ตด <laughs> เออ เสียงคลอดลูก คุณแม่ไม่กินน่ะ คุณแม่อิ่มทิพย์ มาแล้ว มาแล้ว รีบกิน รีบกิน เดี๋ยวไม่ว่าง รีบกินซะ มาแล้ว ไปแล้วหนึ่ง โอ้ยสองตัว โถ่ย อ่ะ คุณแม่ให้กำเนิดพอดี มาอีกแล้ว อ่ะ รีบกิน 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 เดี๋ยวไม่ว่าง รีบกินครับ ใครหิวก็กินครับ อุ้ยสองตัวเลยเหรอ ตัวนี้ก่อน เออ เออ ตัวนี้ตัวหนึ่ง อืม โอ้ เก็บเพชรไม่ทัน โอ้ หายไปหลายตัวเลย โอ้ อันนี้มา เออ ตัวเล็กมา เป็นอาหาร อัปเกรดปืน สองตัวอีกหรือเปล่า สองตัวอีกแล้ว อืม โอ้โห หมดตู้ เออ เน้นสีดำเข้าไว้ ยิ่งเลี้ยงเยอะอาหารต้องเยอะ พันสามแล้ว อัปเกรดปืนอีก มันมีกี่เลเวลในปืน อ่ะฮะ มาเลย มาเลย มา มาสิ โอ้โห นี่ขนาดเลเวลห้านะเนี่ยปืน ตัวเล็กมา เป็นอาหาร อันนี้มาอีก มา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  อือฮึอือฮึ มาอีก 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 ตัวเล็กมา ตัวเล็กไม่พอ ตัวเล็กไม่พอ อาหารไม่พอ มาอีก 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 มาอีกเยอะๆเลย อ่าฮะ อัปเกรดปืนไป ไงยังไง เตรียมตัว เตรียมตัว ปลาตัวเล็กมา อ่าฮะ ปืนเลเวลเก้า ปืนเลเวลสิบ อืม แป๊บเดียว เลเวลเต็มแล้วด้วย ปืน มาอีก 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 <laughs> มันน่าจะกดค้างไว้ได้นะ นี่คือต้องคลิก โทษทีให้อาหารไม่ทัน โทษที โทษที <laughs> กดให้อาหารไม่ทันผมได้เก็บตังค์ พอไหม พอไหม มาอีก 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 เออ พอแล้ว พอแล้ว เออ เงินไม่พอ เงินอย่างเยอะ Infinite Money ไม่ต้องมาหรอก ไปแล้ว ได้ตัวอะไร ม้าน้ำ อ๋อ คอยให้อาหารกับปลาเรา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ